วิถีเกษตรกรยุคใหม่ฝากเพื่อนกดไลค์เกษตรสตอรี่ขอบคุณที่ Subscribe ช่องเกษตรสตอรี่ สวัสดีครับผมเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามารับชมช่องเกษตรสตอรี่นะครับผมช่องน้อยๆช่องนี้ขอขอบคุณในหลายนะครับผมสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามารับชมนะครับผมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับผมพี่น้องครับทางฝั่งลาวเขาก็ดีฝั่งไทยเขาก็ดีนะครับผมครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาพี่พาน้องนะครับไปเบิ่งการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับผม มีท่านใดแน่บรรยากาศการเลือกตั้งเป็นแบบใดนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับผมพี่น้องครับไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับผมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรสตอรี่นะครับผมช่องน้อยๆช่องนี้ขอขอบคุณในหลายนะครับผมสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามารับชมนะครับผมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับผมสำหรับด้านหลังผมนะครับผมก็เป็นหน่วยเลือกตั้งอีกหน่วยหนึ่งนะครับผมเป็นหน่วยของหมู่2นะครับผมตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับผม พี่น้องก็กำลังจะทยอยออกมาใช้สิทธิ์นะครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวผมก็จะเกาะติดสถานการณ์ต่อไปนะครับพี่น้องครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับจนฮอดค่ำพุ่นละครับพี่น้องครับอันนี้เป็น จุดเลือกตั้งของหมู่2นะครับพี่น้องครับผม
บัดนี้สาม ดีสาม บัดนี้หนึ่ง บัดนี้สาม ดีสอง ดี หนึ่ง ดีหนึ่ง ดีสาม ดีสาม ดีหนึ่ง ดี สอง ดี หนึ่ง ดี ดีสอง ดีสาม ดีสาม ดี ดีสอง
ไปกินข้าวอยู่เต็นท์อยู่นะครับเด้อ ไปนั่งกินเลยครับไป ได้ครับไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับผมพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นว่าที่อบตป้ายแดงอีกท่านหนึ่งนะครับผม ให้เพิ่น แนะนำตัวเล็กน้อยครับ
ผมนายณรงค์ฤทธิ์โมกขรัตน์ครับเป็นลูกหลานหมู่8ครับโคกสมบูรณ์เฮาครับ เลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อวานนี่เนาะครับก็ขอบบุญขอบคุณ ที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกคนครับของชาวบ้านลาดสำราญ ที่ให้ความรักความ ไว้วางใจให้ผมได้เข้ามาใช้พัฒนาบ้านลาดสำราญของเราครับในครั้งนี้ครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อครับ
ครับผมนี่ก็ดีใจนะเพิ่นนะครับพี่น้องครับผมดีใจกับผู้เพิ่นชนะนะผมก็เป็นกำลังใจให้ท่านแพ้นะครับผม ขอติดตามผลงานท่านว่าที่อบตป้ายแดงของเราต่อไปนะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นอีกท่านว่าที่อบตป้ายแดงท่านหนึ่งนะครับผมอยู่หมู่7นะครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำตัวเล็กน้อยครับผม
ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องครับชาวบ้านในกลุ่ม ที่เคารพรัก ทุกท่าน ครับสำหรับผมก็คือนายบรรชัยกิจวิขาม กับผู้ลงสมัครอบต.ได้เบอร์2ครับในสมัยนี้ ก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องของเฮา ครับ ก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าครับผมก็สิทำงานตามอุดมการณ์ที่ผมเคยวางไว้เป้าหมายไว้แล้วก็ในจุด ไอ้สายบริหารนี่ ครับก็ บ่มีหยังอื่นหลายครับนอกจากความขอบคุณครับพี่น้องในช่วงนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องครับ
ครับผมก็นี่ก็เป็นอีกท่านอบตนะครับว่าที่อบตของหมู่7อีกท่านหนึ่งนะครับผมก็ดีใจสำหรับผู้เพิ่นชนะการเลือกตั้งนะครับผมก็เป็นกำลังใจสำหรับคุณแพ้นะครับผมสุดท้ายนี่ก็สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ขอขอบคุณพี่น้องชาวหมู่สี่ดอนสวรรค์ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจและก็เป็นแรงสนับสนุนให้ อาริยาการศักดิ์ผู้นี้ ได้เข้ามารับใช้พี่น้องชาวหมู่สี่เฮาก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านอีกรอบหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ดีครับ
ครับผมพี่น้องครับนี่ก็เป็นอีกอบตป้ายแดงท่านหนึ่งนะครับผมบ้านอยู่งามตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยนะครับพี่น้องครับผมอันครับแนะนำตัวให้พี่น้องตรงนี้นะครับ
ดีครับผมนายวิไล รวิชัย ลงอบต.ผู้ลงสมัครอบต.บ้านยางงาม
เอาครับ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกเสียง ทุกคนในบ้านยางงามที่ให้ ความสนับสนุนหรือว่าไว้วางใจ ก็ ผมภูมิใจครับที่พี่น้อง ให้ไว้วางใจผมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เพิ่นให้กำลังใจนะครับ หรือว่าผู้แพ้ผู้ชนะก็ นี่มาทำงานนำร่วมกันคือเก่าครับว่าอย่าให้เสียใจจักคน ช่วยกันไปตลอดครับ
ครับ
ขอขอบคุณครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นเสียงของว่าที่อบตนะครับผมก็ดีใจครับผู้ชนะนะครับผมก็เป็นกำลังใจครับผู้แพ้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมพี่น้องครับนะครับเป็นอีกอบตป้ายแดงท่านหนึ่งนะครับผมหมู่2ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับเอาแนะนำตัวจักหน่อยครับผม
ครับก็สวัสดีครับผมนายทองไหมและวิชัยครับ
เอาขอบคุณพี่น้องนะ
ครับก็ขอบคุณพี่น้องชาวหมู่สองทุกคนนะครับเด้อที่ซอยลูกซอยหลานครับ ก็ขอขอบพระคุณครับ
ครับผมนี่ก็ดีใจนะเพิ่นนะครับผมเป็นที่เป็นอบตนะครับผมก็ เป็นกำลังใจกับผู้แพ้นะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปสอบถามท่านอบตท่านต่อไปนะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องครับก็เป็นท่านอบตอีกท่านหนึ่งนะครับผมว่าที่อบตป้ายแดงนะครับผมเอาครับแนะนำตัวจักหน่อยครับผม
ครับผมนายสุรพลมีจังหารครับ หมู่ บ้านหนองไผ่หมู่เก้าโคกสมบูรณ์ครับผม
ครับผมขอบคุณพี่น้องจักหน่อยนะครับ
ครับขอบคุณพี่น้องที่ทุกคะแนนเสียงที่ให้ความช่วยเหลือของผมมาตลอดครับผม
ครับผมพี่น้องครับก็ดีใจน้ำผู้บนชนะนะครับผมก็เป็นกำลังใจครับท่านที่พ่ายแพ้
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมพี่น้องครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมจนจบนะครับพี่น้องครับผม บางท่านก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่บ่ได้ลงนะครับผมโอกาสหน้าคราวหน้านะครับผมให้เพิ่นรับรองเรียบร้อยนะครับผมก็จะไปสัมภาษณ์เพิ่นนะครับผมให้พี่น้องได้ ฮู้นะครับว่าเพิ่น หรือว่าจังใดนะครับผมให้เพิ่นรับรองก่อนนะครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะท้ายบางท่านก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่รับชมจนจบนะครับพี่น้องครับ ติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับพี่น้อง กดติดตามกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้เพื่อจะเป็นสื่อข่าว เล็กๆกระบอกเสียงน้อยๆให้พี่น้องชาวโคกสมบูรณ์นะครับพี่น้องครับผมสุดท้ายก็ขอบคุณครับพี่น้องครับ